ฮัลโหล
ฮัลโหล ทำอะไรอยู่
นอนแล้วพี่ ที่นี่ตีสามแล้วนะ เออแล้ว นี่ว่าแต่พี่โทรมามีอะไรหรือเปล่าอ่ะ
อืม พ่อเสียแล้วนะ
วันนั้นนะคะเราก็พาครอบครัวเราไปเที่ยวที่ประเทศอังกฤษ ซึ่งครอบครัวเราก็ไปเที่ยวต่างประเทศกันบ่อยอยู่แล้ว แล้วเราก็จะทำประกันทุกครั้ง เพราะว่าเราต้องเดินทางกับเด็กๆ แต่เราจะเลือกทำประกันที่คุ้มครองประมาณหนึ่ง ก็จะเป็นในเรื่องของอุบัติเหตุค่ะให้กับลูกของเรา เพราะว่าตอนที่เราไปเที่ยวลูกเคยหกล้ม แล้วเราต้องไปเสียค่ารักษาพยาบาลในราคาที่แพงมากๆ ส่วนในรายละเอียดอื่นๆเราก็ไม่ได้สนใจอะไรค่ะ พอเราไปถึงเราก็เข้าที่พักปกติ วันนั้นช่วงประมาณสักตีสามได้ ก็มีสายเข้ามาจากเมืองไทย พี่เขยเราโทรมา เขาบอกว่า คุณพ่อของเราเสีย ตอนนั้นคือ เราทำอะไรไม่ถูก ทุกอย่างมัน มันตื้อไปหมด เราไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน คิดแต่ว่า เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นกับเราจริงๆใช่ไหมครอบครัวของเรานับถือศาสนาฮินดูค่ะ พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น เราจำเป็นจะต้องกลับณตอนนั้นเลย ตามหลักของศาสนาแล้ว คนที่เสียชีวิตจะต้องเผาวันนั้นก่อนที่ตะวันจะตกดิน เราไม่รู้จะทำยังไงค่ะ ก็เลยลองโทรหาศูนย์ฮอตไลน์ Chubb ว่าเขาพอมีอะไรที่จะช่วยเราได้บ้าง เขาก็บอกกลับมาว่า แพ็กเกจที่เราทำ เขาสามารถที่จะดูแลในเรื่องของการออกตั๋วกลับให้เราได้เลยทันทีค่ะ แต่ถ้าตอนนั้นเราซื้อแพ็กเกจในราคาที่สูงขึ้นกว่านี้ เขาก็จะดูแลในเรื่องของค่าชดเชยส่วนที่เราชำระไปแล้วตั้งแต่แรกค่ะ แต่อย่างที่คุณพ่อท่านบอกเลยค่ะ ชีวิตคนเรามันไม่มีอะไรแน่นอน มันก็มีแค่นี้แหละค่ะ คนเราทุกคนเกิดมาก็ต้องตาย แต่วันนี้เรายังมีครอบครัว ยังมีลูกๆให้ต้องดูแล เราแค่ดูแลเขาให้เต็มที่ให้ดีที่สุดแค่นี้ก็พอค่ะ
ทางเราขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะคะสำหรับความคุ้มครองในกรณีนี้ทาง Chubb จะดูแลจัดหาเที่ยวบินที่เร็วที่สุดสำหรับลูกค้าค่ะเพื่อให้ลูกค้าสามารถเดินทางกลับเมืองไทยได้ทันทีและเราขอเป็นกำลังใจให้ผ่านพ้นเหตุการณ์นี้ไปได้ด้วยดีนะคะขอขอบคุณที่ให้เราได้อยู่เคียงข้างและดูแลคุณค่ะ